จริงมาเป็นขวัญกำลังใจมากกว่าครับก็เหตุมันเกิดไปแล้ว เราแก้ไขอะไรไม่ได้ เพียงแต่สิ่งที่เราต้องเดินหน้าต่อไปก็คือการระวังป้องกัน ผมเชื่อว่าเราทำแผนไว้หมด ครับ การทำแผน ข้อมูลแผนปฏิบัติตามแผนแล้วมาประเมินสถานการณ์ แต่เมื่อมันเกิดเหตุแล้วเนี่ยเราก็ต้องกลับไปประเมิน ดูซิว่าเราปฏิบัติตามแผนหรือเปล่า นะครับอันนี้คือสิ่งที่ตลเนี่ย กำชับมาในเรื่องของการทำแผนและการระวังป้องกันเหตุในพื้นที่พิเศษใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ครับไม่ใช่เฉพาะตำรวจทางฝ่ายทหารเองนะครับท่าน แม่ทัพภาคที่4ท่านก็ทำงานร่วมกับตำรวจ ตอนที่รับตำแหน่งก็ลงมาที่นี่เพราะรู้ว่าที่นี่มันเป็นพื้นที่ที่มันเสี่ยงอันตราย หลายคน ต้องมา ทั้งประชาชนแล้วก็ข้าราชการไม่มีใครไม่อยากให้เกิดการสูญเสียนี่คือสิ่งที่เราจะทำยังไง ให้พี่น้องประชาชนแล้วก็ข้าราชการทุกหมู่เหล่า มีความปลอดภัย ครับนี่คือสิ่งสำคัญแต่เมื่อมันเกิดเหตุอย่างนี้แล้วเนี่ยเราต้องมาประเมินสถานการณ์กัน ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เหตุที่มันเกิดเนี่ย มาเรามีแผนอยู่แล้วนะครับในแผนในของแต่ละหน่วยเนี่ย แต่นี้มาเมื่อเรา พื้นที่แต่ละพื้นที่ทางกายภาพเนี่ยมันไม่เหมือนกัน วันนั้นเป็นวันที่มี VIP มาด้วย นะครับ แล้วก็รถที่มาก่อเหตุเนี่ยก็อาจจะเป็นช่องว่างอย่างหนึ่งซึ่งเป็นรถของหน่วยราชการหน่วยราชการมันก็เลยเกิดช่องว่าง แต่ตอนนี้เราก็ไปในแนวทางจากการสืบสวนเนี่ยไปได้เยอะแล้วนะครับในฝ่ายสอบสวนก็สอบมาคิดว่า ไม่นานก็น่าจะรู้ตัวผู้กระทำความผิดที่ชัดเจนนะครับ
แต่สองคนที่มีการควบคุมตัวเนี่ยคืออยู่ใน
ใช่อยู่ในตอนนี้อยู่ในขั้นการซักถามอยู่ครับ
คือยังไม่ใช่สองคนที่
น่าจะมีส่วนเกี่ยว
เป็นผู้ต้องสงสัย ต้องอย่าไว้อย่างนั้นครับ
น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องไหมครับผู้ต้องสงสัยสองคนนี้
ขอให้เข้ากระบวนการให้เรียบร้อยก่อนนะครับแต่แล้วก็เดี๋ยวก็จะรู้ นี้เราไล่ตามกระบวนการ ว่าน่าจะรู้
เหมือนตอนนี้คือเหตุการณ์คาร์บอมมาปุ๊บอย่างนราธิวาสแล้วก็มาที่บันนังสตาเนี่ยประชาชนก็ทำให้แบบว่า ได้เชื่อมั่นเชื่อใจได้อยากให้ลง
จริงๆทุกหน่วยราชการอ่ะทุกหน่วยเลยเป็นนโยบายของทางรัฐบาลอยู่แล้วที่ให้การประสานการปฏิบัติฝ่ายปกครองตำรวจทหารทั้งหมดเลย แต่ว่าพี่บอกแล้วว่าทางกายภาพเนี่ยมันไม่เหมือนกันพื้นที่มีช่องว่างคนจ้องกับคนที่ไม่ใช่ว่าเราไม่มีแผนเราทำตามแผนทั้งหมด ครับแต่มันมีช่องว่างที่เขาเห็น มันมีโอกาสที่จะเกิดเหตุแต่นี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจ ภาค 9ท่านมาอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว ท่านเห็นทั้งระบบทั้งแล้วมีการปรับแผนกันใหม่ทำตามแผนให้มันรอบคอบขึ้นนั่นแหละนะครับอย่า อ่อนไหนแซงแข็งแข็งไหนเว้นเขาก็จะเป็นแบบ นั้นการทำให้ทำเป็นรูทีนไม่ใช่เฉพาะตอนนี้ แล้วก็มีการ กำชับการสั่งการไปแล้ว
กลุ่มที่ทำนี่คือกลุ่มที่อยู่ในแผนที่เราคิดไว้ไหมครับแล้วก็เราพอจะทราบกลุ่มหรือยังครับว่าเป็นกลุ่ม
ก็พอทราบแล้วครับพอทราบกลุ่มแล้วครับ
ครับเป็นกลุ่มไหนครับพอจะบอกได้บ้างไหมครับ
ขอให้อยู่ ในการสอบสวนก่อนดีกว่านะครับเพราะฉะนั้น
คืบหน้าไปเยอะ
ครับ เป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวในบันนังสตาและก็ทานโตใช่ไหมครับ
ก็ประมาณนี้ครับประมาณ
ครับ
ตามตัวอยู่ครับส่วนมากก็มีหมายหมด
ตาม
ตามตัวอยู่นะครับ
กลุ่มบาเจาะกับกลุ่มบางลางนี่ถือว่าเป็นกลุ่มหลักที่สนที่กำลังกันไหมครับรอบนี้
ก็เดี๋ยวดูตามแนวทางสอบสวน
ครับ เดี๋ยวไปเยี่ยมผู้ป่วยก่อนก็หรอ
ท่านผู้บัญชาการมี limit ไหมครับว่าภายในกี่วันต้องรู้ผลอะไรบ้าง
ตอนขอให้เวลาให้เราคืบหน้าแต่ความคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ ครับนั่นแหละให้เวลาตำรวจทำงานแล้วมันต้องใช้หลายมันต้องใช้ทางวิทยาศาสตร์ด้วย นะครับ
ได้มอบนโยบายอะไรเพิ่มเติมสำหรับความ
นโยบายเนี่ยแทบไม่ได้มอบเลยให้ดูแลผู้ใต้การบังคับบัญชาให้ดีแล้วก็มีการเพิ่มการฝึกการยิงปืนในพื้นที่มันวิธีเพราะว่าไม่ได้ฝึกกันมานานอันนี้ทางตลก็ให้งบประมาณในการฝึกปืนลงมาแล้วก็การทำพื้นที่ให้เหมาะสม
ใกล้สุดนะ
ครับผมที่ใกล้ที่สุดครับ
แนทครับ
นะครับ นะครับ
ขออนุญาตครับ ครับ
อาการเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
แน่นอน
นั่นนะ
ห้องอยู่ไกลที่สุด ที่ระเบิด อยู่ในห้องนะ
ครอบครัวครับ
อ๋อ
เป็นแค่ อาเจียนกินอะไรไม่ได้
มันใกล้ใกล้
ตอนนี้ดีขึ้นนะ ตอนนี้ดีขึ้น ร่างกายเริ่ม แล้วหูว่า ครับ แล้วก็ กินอะไรไหมครับ
ขอให้หายเร็วๆ
เอา
นะขอให้หายเร็วๆนะ ขอหายเร็วๆ
อนุญาตครับขออนุญาตครับ เรียบร้อยครับ